สวัสดีครับ แต้มนี้มาดูสามสองชั้นนะครับ เป็นการบันทึกย้อนหลังจากการ เปิดห้องซ้อมในแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ แล้วมีผู้เข้ามาซ้อมนะครับ มีสมาชิกเข้ามาซ้อมก็มีแต้มสวยๆก็เลยมาให้ดูนะครับ เกมนี้ผมเดิน ปุ้มหลังพบสามเรียงเดินก่อนนะครับ คล้ายๆเป็น 5 แต้มนะครับ แต่เขาขึ้นเป็น 3 ตัวเรียง จังหวะนี้นะครับเนี่ยดูดีๆนะครับ ที่ เป็นตัวพิชิตชัยก็คือจังหวะที่ เรายก 1 มา 6 แล้วเขาเดิน 21 มา 17 นะครับ เป็นเหตุให้โดน 3 2 ชั้น บางคนอาจจะไม่คิดว่าเฮ้ยมันเดินไปเนี่ยมันโดนกิน 3 นะ แต่จริงๆเราสวนได้อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆเราสวนได้เป็น 2 จังหวะนะครับ เป็น 3 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้ ชั้นที่ 2 ถึงจะเห็นว่าเราได้กิน 3 นะครับ เนี่ยครับ แต้มนี้นะครับ กิน 3 เข้าฮอสไปนะครับ แต้มนี้ ทีนี้เขาก็เดินประคองมาเรื่อยๆนะครับ ประคองมา เราก็ล็อกให้เขาเข้าฮอส ลำบากนะครับ เข้าไม่ได้ครับ เข้าได้แต่ก็ โดนฆ่าตายเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้คู่แข่งก็ยอมไปครับผม ขอบคุณครับ